สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมาอัปเดตแปลงถั่วฝักยาวของป้าแมงนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาเริ่มเลื้อยแล้วนะคะ ขึ้นค้างค่ะ เห็นไหมขึ้นสูงเลยนะคะ ดู ป้าแมงก็เพิ่งจะปลูกถั่วฝักยาวกินเองนะคะ ที่ ทำแปลงแล้วก็ทำค้างให้เขานะคะ ป้าแมงก็ <laughs> ดีใจนะคะ ก็รอลุ้นอยู่นะคะป้าแมงก็ปลูกแล้วก็ดูแลแบบธรรมชาตินะคะ แบบปกติธรรมดานะคะ ไม่มีพิเศษอะไรนะคะ เห็นไหม เขาก็เริ่มเลื้อยนะคะ เลื้อยขึ้นสูงเลยนะคะ อีกหน่อยก็คงจะให้ดอกนะคะ ก็คงจะติดดอกค่ะ ป้าแมงก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ กินหรือเปล่านะคะ ป้าแมงก็ ดูแลเขาธรรมดารดน้ำธรรมดานะคะ ก็ให้ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเขาเลย ก็ไม่รู้จะโต หรือเปล่านะคะ เพราะว่าป้าแมงสังเกตเห็นก็ลำต้นเขาแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าเล็กนะคะ เราคงจะให้ดอก โอ้ ท่านผู้ชมนั่นเห็นไหม เห็นไหมคะ ต้นนั้นให้ดอกแล้วอ่ะ <laughs> เห็นไหม <laughs> โอเค <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ ก็ ไม่รู้เรามาลุ้นกันเนาะว่าจะติดหรือเปล่า นะคะ ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะป้าแมงก็พาท่านผู้ชม มาชมแปลงถั่วฝักยาวของป้าแมงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะคะ ว่าประมาณไหนแล้วนะคะ ให้ลูก หรือเปล่า โตหรือไม่หรือว่าตายนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ป้าแมงก็ขออนุญาต จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ